ั้ใจฟังแล้วนำไปปฏิบัติมันสะดวกสบายค่ายค้ายคือเป็นโครงสร้างให้มันเป็นรูปเป็นลางขึ้นมาเฮาุกบ้านแปลงเหอนเฮาถ้าหักพื้นฐานดีลงหลักลงเข็มดีบ้านหลังนั้นสุนทานดีเป็นว่าบ้านหลังใดบ่มีโครงสร้างบ่ลงหลักบ่ลงเทมสมมุติตึกยัญยๆนนี่แตกลาวพังไป อันนั้นแสดงว่าโมได้มีโครงสร้างโครงสร้างดีแต่บ้านหลังนั้นคนทานดีเฮาก็คือกันการปฏิบัติทรมาให้มันเข้ารูปเข้าลอยบนเน้นสีให้ไปตามอารมณ์ให้ไปตามความเห็นให้ไปตามความคิดอันนําใส่บนใดมันเพศไปตามอารมณ์โตแล้วเด้ ให้ไปตามความคิดตัวเลเดนให้ไปตามความเห็นตัวเลเดนโบเมเพิ่งจังววาให้ฟังเชื่อฟังคำแนะนำของบุคคลผู้ติดตางเขาจึงจ้างกันลุกบ,บ้านเติงเขาจ้างกันให้ออกแผนออกแผนบ้านหลังนึงราคาเป็นหมืื่นคุณเขาจะจ้างกัน และบัณฑิสร้างที่ไปปลูกก,ก็ต้องเฮ็ดตามแบบตามแผนอน,นั้นผิดแบบผิดแผนอันนั้นก็ต้องมาเสียเงินเสียทองซึ่งแล้วกันขาดทุนผูกไปประมูลก็ได้บางคนบางคนเขาได้กาไรก็เพราะว่าสร้างนั่นแหละเฮ็ดโบโทูกกับแผนของเขา mm. เข้ามาปฏิบัติธรรมะนี่ก็เช่นเดียวกันฝึกหัดได้อันนี้อันนี้และฝึกหัดทำอีต,ต้องฝึกหัด รูปกายดีสะกนให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยการกราบการไหว้<น>การทำวัดเศร้าทำวัตย็นี่เป็นการฝึกหัดนอนตื่นเมื่อเศร้าออกมาเดินจมก,กรมอันนี้เป็นการฝึกหัดบุญแ่งสิว่่าอยากเฮ็ดเราเฮ็ดอยากไปเ้วไปอันนั้บนบุญแ่งบุญูนม่อแรงก็คือกันอาบน้ำแล้วก็เดินจมก้มเนี่ย ที่บอกว่าให้ฟังอันนี้เป็นการฝึกหัดรูปกายภายนอกให้คนเห็นเมื่อเราฝึกหัดรูปกายภายนอกให้คนเห็นเป็นระเบียบเรียบร้อยแต่โครงสร้างรากฐานมันก็ดีขึ้นมันจะเป็นใสเถิงเวลาเฮ็ดแล้วมันกี่เฮ็ดเถิงเวลาทำแล้วมันก็ีทำเพราะมันติดเด้ครับเขาแอบอยังใดมันเป็นดังสันคนเขาแอบดีมันดี แอบบ่ดีมันบ่ดีคนเขาเพื่ออยากฝึกหัดดัดนิสัยให้เป็นตัดเป็นส่วนให้มันดีมันงามขึ้นมาถ้าหากเขาทุกคนดัดแปลงตัวเขารื่องสิโครงสร้างของเขาเอย่างสีพระเนนทุกองคเห็นเขาเจ้าเบิ่งค่อยค่อยเบิ่งเจ้าญาติโยมทุกคนเห็นเขาเจ้าเบิ่งค่อยค่อยเบิ่งเจ้า มันมีขมละอายถ้าหากเขาบริสุทบริธนกับมือจริ่อย่าพอวานี่อันนี้มันเป็นแบบแผนเปรียบให้ฟังว่าบ้านหลังใดจ้างสร้างเขามาออกแผนให้แล้วก็จ้างนายสร้างมาเบิ่งดูแผ่นนั้นมักแล้วอันนี้ก็ต้องทำรถคันบ่มักนายสร้างผู้ออกแต่ก็แต้มใหม่อีกซติมเขาคิดเงินกันว่า บวงู้จักแต่กอนไปอยูุ่งเทพโดยหู้จักอาจเทศทางซันโอ้โครงสร้างมันเป็นจังนีแล้วสร้างโค้งบ้านเฮามีต่ปุกบ้านแปลงเฮือนได้เสาไม่แล้วกับฝั่งเสาให้มันแน่นแล้วก็เอาไม้ข้าวไม้ขางมาตีแท้มันแน่นบ้านหลังใดขันบกฝั่งเสาดีกระเนิงเดือดเดียวกับได้ปลูกไม้แปลงใหม่น,มนี่ อันเอามาปฏิบัติธรรมะนี่ก็คือกันให้รู้จักเวลาให้รู้จักการรู้จักงานฝึกคนนุ่งผ้าผู้ได้ยี่ต่อไปนุ่งผ้าต้องนุ่งให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยคุมผ้ากับคุมให้เป็นระเบียบเรียบร้อยมันก็น่าดูน่าสมว่ามันมีเรื่องอยังอันนี้เป็นวิธีฝึกให้คนเห็นส่วนจิตใจบัาเนี่ย เราต้องปฏิบัติจริงจริงจังจังเรื่องแรกเราปฏิบัติให้รูรูรูหนามิตรก่อนรูรูรูนานดีแล้วเนี่ยเป็นขั้นเป็นตอนไปบน<ตอ>นั้นที่มาจําเอาซื้อฟินว่าให้ฟังว่าเป็นสตรสําเร็จคําว่าสูตรสําเร็จนี่มันมีแล้วมันสําเร็จตัวมันอยู่แล้วแต่เราบ่ทําทให้มันสําเร็จขึ้นมา คันว่าสําเร็จกระหมายถึงคือเอาออกเพชรเอาทองคําจมด้วยในตมในโคนพุ่นมาลอนออกให้เป็นเพชรล้วนๆเป็นทองคํำล้วนๆเอาไปขายราคาดีคือกันแต่เพชรอยู่ในตมในโคนพุ่นทองคําอยู่ในตมในโคนพุ่นอันนั่นก็ดีคือกันแต่บบเอาออกมาใสอันเฮาบบเอาออกมาใส่คือเฮาูา้จาักคุณดีความงามของเฮา คือเฮาหัวจักค like, okay, ุณค่าของเฮาให้บว้เด็ดขาเฮาหัวจักเ่แบบโลกโลกผู้ในมาว่าอย่างให้กููเก่งนี่เันว่ากูดีนี่กูเรียนมาแล้วแน่ผิดแล้วคนว่าคนได้รู้ธรรมะแล้วเสื่อฝั่งอ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักเคารพสถานที่อย่างสถานที่ของเราคนมาเบิ่งหน้าเคารพก็คือเขาเคารพโลก น้านับถือรอดแท้ความจริงข้าจ้าก็เห็นเขาลบนับถืออันนี้มันเป็นภายในเลยเพส่วนเฮาหู้จักธรรมะแล้วเขาลบนับถือไหว้ตัวเองทีเด้ผมยกมือไหว้ตัวเองได้ตอนเศร้าเพราะผมรู้จักเรื่องนี้ก็มีมาว่าสู้มู่สู้เพื่อนฟังพยายามข้าจริงจริง ปีนี้สำหรับพระเนนเขาออกไปตงุงคูให้ได้ทำวัดเสาวัดเย็นวาให้ดังยากิซูกคิดว่าเราจิบมไ่ได้เป็นหัวหน้าคนถ้าเราดีและเป็นหัวหน้าคนได้ทันทีถ้าหากเราอ่อแอะเงาะแงะบ่เป็นหัวหน้าคนใด้บนมีดีอยากเถื้อแล้วคนผู้หันผมบบฝึกหัดตัวเองเย้ยงามใดก็ไปเดินทุด,ดงเนี่ยไปประกาศ ไปนำมุมูแล้วไปเดินทุดองหม่ถึงอันใดเขาจีบบได้รู้จักหมยถึงการขัดเกลาขวมซัวขเขาเอื้นกิเลสอันกิเลสเราเอื้อขวมซัวขวมซัวยืดสิใดเขาพยายามเตะมองใหไม่เห็นโตเฮาเนี่ยนั่งอยู่ที่นี่ก็เห็นในเห็นโตเฮาเฮาเห็ดซัวเขา,เาเขก็เห็นโลดทันทีเฮาเห็ดดีแล้วก็เห็นโลดทันทีเพราะมันอยู่ที่เฮา บ่มีผีบ่มีเทวดาบ่มีพระพุทธเจ้าองค์ใดมาทําให้เขาถ้าหากเขารูจ้จริงแล้วพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ต้องเขาลบพระธรรมนี่ยเขาว่าที่เป็นแล้วด้วยที่กําลังเป็นอยู่ด้วยที่กําลังจะมาตัดสรู้ข้างหน,น้านี่ก็คือกันต้องเขารบพระธรรมเนี่พระทำการพระทำงานพระพูดพระคิด โตเฮาเนี่ยทําให้เขาเป็นพระเนี่ยเจ้ว่าให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยตั้งเขาตั้ง,งโงลงลากโลงฐานจีนต้องพยายามผิดกันจริงๆเถิงเวลมเวลาก่นหน้าดูหน้าสมเนี่ยสองสามมือมานี่เป็นรูปนึงแล้วได้ดินนี่ยเขามาฝึกหัดกันถ้าหากบกฝึกหัดกันแล้วก็ตั้งคนตั้งเฮ็ดตั้งคนตังต้งไปแล้วมันก็บวคือพระพุทธเจ้าวานแล้ว พุทธานุพุทธังสมามะสีลาทิฏฐิมันก็บอคือเลยผู้ตัดสู้ตามพระพุทธเจ้ามีสินและทิฏฐิเสมอกันเนี่ยเฮาว่ามีสินคือกันมีทิฏฐิคือกันคำว่าทิฏฐิเด็กคนอ้วนควมเห็นควมเห็นแบบพระพุทธเจ้าเพิ่อยอดฝึกหัดเฮาว่ากันสั่งพระคุณนั้นเฮาว่าซื่อซื้อ,อว้าแต่ปากหันว้าแต่ปากนั้นหะันได้ผลน้อย ว้าแล้วทำตามมาได้ผลดีอย่างพุทธ,ธานุพุธทธานี้ก็คือกันอย่าเว้าแต่ปากให้สํานึกยู่เสมอเอาว่าเมื่อกี้นี่ก็ยัตสะศัทธ,ธานะสวดธรรมวดเศากันเนี่ยศรัทธ,ธาผูใ้ใดตั้งมั่นย่างดีไม่วันไหวเนี่ยเอาว่าอย่าไปวันไหวต่ออารมณ์ภายนอกแล้วกระบ,บทหนึ่งพึนสวดไว้พุทธสโลกธรรมเมหิจตังยัตตนะนกกัมปติ อาโศกกลางวิรัสังเทมังเอตมังคัลมุตตมังจิตสี่ย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุดของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายในส่นวันพุทธานุพุทธังจิตของผู้ใดตั้งมัน่นสัญญาดีไม่วันไหวต่ออารมณ์ภายนอกหรืออารมณ์เขาจีมายกย่องสมขงเขาต็ตมางบวันไหวเพราะเขาเห็นพระธรรมแล้วนี อันนั้นแหลคือจิตใจของพระพุทธเจ้าอาโศก,กังเป็นจิตบโศกเร้าเป็นจิตบอรเ,เบอรเ้าหมองมันเป็นนางสันมีย่ของทุกคนมืนบอกว่าผู้หญิงบอกว่าผู้ใายบุพภาส่งองค์เจ้าอันเป็นเพชรเป็นทองคำมันดันมียู่หันแล้วเฮาหักบ่เบิ่งตัวเฮาไปเบิ่งแต่ผู้อื่นพูน ผู้ใดว่าอย่างให้เหาแล่นแต่คุบอารมณ์เขาโล่นนี่มันเป็นไปได้ไงมกัน,นก็เลยเป็นจิตเศร้าหมองเป็นจิตคุ้นงัวไปซะนี่แต่โจจิตแท้ๆมันบกุ้นงัวมันบดเศร้าหมองเไปหน่าเพิ่นอาจตกกังวิรัชังกันเพิ่นว่า,วาเป็นจิตที่ไก่จกักธุรีคือน้ำขี้ต่อมผมว่านางเาเห็ดน้ำหอยตีนงัวตีนควายเหาเหาเอิญนน้ำคุ้นน้ำขี้ต่อมบนน้ำคุน้นบนน้ำขี้ต่อม ที่ต้มขี้คุณนั้นต่างหากอันมันมาให้ให้น้ำคุณแต่ความจริงน้ำกับต้มนั้นอยู่นํากันได้คนว่าจัางนั่นแต่เฮาหักบ่ออกมาใส่มันมีแต่เว้าซื้อๆควงเว้านั่นจืงว่าเว้าลอยคำพันคำมื่นคำแสนคำสู้การกระทําการเห็นแจ้งรู้จริงขั้งเดียวบ่ได้่นว่าเอตมังคละมุตตมังคนว่าพระพุทธเจ้าคนว่าไว้อันนี้แหละเป็นมงคล ของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายเพว่าติดที่ย่างนี้ผู้ได้ทําให้เกิดให้มีในตนแล้วไปใส่มาใส่ใบมนีทุกไม่มีควงเบือดร้อนเพื่าเดี๋ยวนี้เฮามีแต่เวามีแต่แตนนไปสวดเรื่องอันนั้นไปสวดเรื่องอันนี้โตจริงเขาเลยบอเอามาพูดเอามาสอนกันมันก็เลยบได้รู้ได้เหตุโตจร,จริงมันเป็นอันจริงว่าพวกเฮา พระทุกองเลน,นทุกองแม่ขาวแม่ดำทุกคนอยู่ที่นี่ต้องฝึกหัดออกไปเป็นครูให้มันได้อยา่าสว่ามาฝึกหัดมารอปอแปะบุินทานี่แหละฝึกหัดเบื้องแรกต้องฝึกหัดรูปกายสกักอนให้มันเป็นโครงสร้างคือย่างฝุกเหอนนี่แหละฝังเสาให้มันดีแล้วก็ตีข่างวางตรงให้มันแน่นหนาะ เล็บตะปูห้าตะปูสี่เนี่ยพูดหนักตางว่าใส่น็อตขันเข้าย้ายมันใส่บตรงขันเอาเล็กตะปูน้อยๆตีใส่แล้วมันละใส่ละสงเงินมันละบบทนเหมือกับโลมพางไปรถเนี่ยก็เลยความมั่นคงของเฮาก็เลย์จีบมีคนอื่นมาเบิ้งเฮาก็เลยทจีบุเห็นบอนดูบอลจบเพราะเฮานี่เองทำดีทำตัวอันนี้เป็นการฝึกหัดทุกองคต้องฝึก บวฝึกบ่อใดอยู่ที่นี่ปีที่มันเจ้าคมกันอย่างนี้เพราะว่าระยะสองสามปีนี่เขาออกมปจึงขูได้โหลดเดี๋ยวนี้ก็เป็นได้ถ้าฝึกเดี๋ยวนี้ดูเดี๋ยวนี้ก็เป็นได้ทันทีอย่าเอานี่ใส่เดิมเดิมมาเฮ็ดอย่าเอานี้ใส่เดิมเดิมมาเวาอย่าเอานี่ใส่เดิมเดิมมาคิดเป็นคนพูดมากทำมากรักการรักงานอันนี้เป็นว่วหลักรักไปว่าคิดถึง บุเป็นรักผู้หญิงบุเป็นรักผุ้นิสิวบาลรักการรักงานรักเวลารักหน้าที่นี่สิวะเถึงเวลาก็ต้องคิดถึงรถซึ่งอื่นอืน,อนเอาไว้สักก่อนเอาเฮ็ดมาขอแล้วสร้างกองกระถินสร้างโบสถ์สร้างศาลาการประเรียนสร้างถนนหุนทางดีแล้วอันนั้นนะให้ทานรักษาสินกินเจนดนดีแล้ว แป่ว่ามันแก้ปัญหาตัวเองบ่ได้อย่างย่านถีย่านเทวดาย่านบาปย่านบุญย่านไปตกนรกอันนั้นมันแก้บ่ได้มีความสงสัยในหลักพระพุทธศาสนาอยู่อันนี้มันจะแก้ปัญหาได้ถ้ารู้จักย่างผมวานี่รู้จักจริงเป็นอย่างไร่ีคือคนทำตัวฟูตัวคิดตัวอเอื้อนบักถี มีตาทิพย์เห็นอย่างซีบนเม่นตาทิพย์ไปเห็นเลขเห็นบัตรเห็นเบอร์เห็นเม็ดหินเม็ดายบนเม่นอันนั้นตาทิพย์อันนี้ผู้ยิงทาซัวผู้ซัวเขาเอินอีผีคือผีสั้นถ้าพระเนนองคใดทําซัวผู้ซัวกิดซัวเวาญากับพระองค์นี้คือผีเนรอง์นี้คือผีเนี่ยเป็นว่าอย่างสันเขาหักบุญจากเขาววานําพ่อนําแม่เข้ามา แต่แข้งขาหน้าตามือเท้านั้นเป็นขนใจมันเป็นผีใจมันเป็นเ,นเตสใจมันเป็นพญามารใจมันเป็นสัตว์ดิรสารตาเฮาบ่เห็นได้อันจับบบถูกโดยมือมองบ่ยเห็นด้วยตาเห็นด้วยตาทิพเพิ่อนอนดทิพพระจักสูตาทิพเพิ่อนอนทิพพระจักสูิ่นวารู้จักหุินรีเิ่นอักษรวา ถ้าห้ากว่าญาิโยมทำดีพูดดีคิดดีเ,เาาพพด,ดีเขวเอาาินพระทมพระทาการพระทํางานพระพูดพระคิดเนี่ยเอินพระทมถ้าส่งผู้เสื้อฟังคําสอนของพระเจ้าแล้วประพฤติปฏิบัติตามเนี่ยเขาเป็นพระส่งโดยสมมติพระแท้แท้ดังนีนอยู่ในใจของทุกคนเลยที่ผมว่าฟังแล้วต้งตีและจําได้โลดอันนี้เป็นการฝึกหัดดัดนิสใย สันดานของเฮาให้มันดีขึ้นเมื่อเฮาดีแล้วนะไปใส่ก็มีคนอยากได้อยากพบอยากเห็นคนว่าเมื่อคนไปใส่หือเฮาไปใส่แล้วคนพบหน้าเห็นตาเขาแล้วจุ้ยสุบจุ้ยปากบ้านผมอ็น้ยสุดจจ้ยปากบ่อยากปากบ่อยากบอลเขาเบื่อแ่้วเ่ยเขาเบื่อเขาบ่อยากบอลาน่ะให้เฮาสำนึกยู่เสมอคิดถึงคุณของพระพุทธเจ้า คิดถึงคุณของพระธรรมคิดถึงคุณของพระสงฆ์เอาพระพุทธเจ้ามาไว้กับเขานี้เอาพระธรรมมาไว้กับเขานี้เอาพระสงฆ์มาไว้กับเขานี้พ็เน่าเอาอาดีตเอาอนาคตเอาปัจจุบันมาไว้กับเขานี้ให้มดอันอดีตซา์แล้วซา์ก่อนอ,นอยา,อามาเวาถื่ออดีตเมื่อวานนี้ก็เอาอยามาวาวเธอมันแล้วไปแล้วมันแก้บนได้อนอาคตเมื่ออื่นก็ตามา้างปีหน้าก็ตามซาต์หน้าก็า้าง มันจะแก้ปัญหาเอาบ่ได้อันนี้แก้ได้เรฉรพาะปัจจุบันเนี่ยออโอย้เพ่ออยู่พนว่ามันบ่ดีแล้วเลิกโลด,ดังเสียนุ่งผ้าแบบนั้นมันบ่ถูกหลักษณะผ้าพ,พระเจ้าสอนก็นเลิกโลดมันุ่งแบบมันถูกหั่นห่มผ้าแบบนั้นมันบ่ถูกหลักษณะของพระพุทธเจ้าสอนก็นเลิกโลดมาเฮ็ดคือมูนั่นเป็นว่า จัดสรู้ตามพระพุทธเจ้ามีศีลและกิจิตเสมอกันทุกคนนี้คือกันกับงามขึ้นโลดเป็นรูปเป็นลางเป็นโครงสร้างเนี่ยคนมีผู้มาพบเห็นบัดนี้เทาเนี่ยละเห็นกันคนผู้อื่นแล้วบัดนี้ญาติโยมมาจากข้างนอกมาเห็นโอ้หน้าเลื่อมใสเว้ยพระเนนอยูุทับมีขวดจจเ,เ,เนี่ยขจาวเองบนเม่นผู้นั้นผู้นี้นี่คือกันเด้ บ่แม่น่าพูนั้นเหตุจังสันผูนี่เห็ดจังสีมันก็ไปกันไปย่างกับตะเตะแข้งเตะขากันไปสนะบ่สนย่างกันตามหลังกันไปคือตัวพวกตัวมดในพ่นว่ามีอันใดขวางหน้าของตักกัดไปหมดตัวพวกหลงเอาไม้เท่งใส่หัวหนึ่งเนี่ยแล่นส่วนหาลบพัดมาขัดข้องทางกูเสียดสันตัวพวกกัดออกไปหมดในพ่นว่า นี่เขาก็ต้องช่วยกันทำช่วยกันแก้ไขนอนตื่นมื่อเร้ามาอย่าส่งเสียงพยายามทำพปคอย,อยลุกออกมาคนใดหากว่าบทหญางเธอก็ต้องมา,น,งา,งงางงนั่งสร้างจังหวะแห่งแหงงนั่งสร้างจังหวะคนพอเวาลุกใหม่ดิลุกออกมามันยักนอนแล้วบันเนยมง่วงแล้วก็ไปล้างหน้าออกมาเดินจบกกลม พอดีได้เวลาตีละคังแล้วเขากบมาตีละคังปองพอเขาเดินจนกงกรมอยู่นี้แล้วเด้บนเนี่ยปึ๊บพร้อมกันรถคือจะพกตัโตมดกัดไม้ออกจากทางารถเนี่ยมันพร้อมกันรวมพร้อมเพียงนั่นแหละเป็นโชคเป็นลาพันวิ่งรวมพร้อมเพียงความสวยงามเนี่ยปฏิบัติทำให้มันก้าวหน้ากันไว้นะครัถ้าความ,มพร้อมเพียงกันแล้วกักบ,บ่เป็นลาบ,บ่เป็นโชคแล้ว ปฏิบัติธรรมะกับบก้าวหน้าแล้วเป็นสั้นจังหวามือแรงก็คือกันเขาอาบน้ำมาแล้วนั่งสร้างจังหวะจากพักหนึ่งล้วก็มาเดินจมก้มมาเดินจมกลม,มเม,ลมืม่อมาเดินจมกลมพอสมควรแล้วได้เวลาทีละครั้งแล้วเขาก็มาทีละครั้งพร้อมกันแล้วก็ทําวัดทำวัดเสร็จแล้วเพิ่นก็บ,บอกเขา อบรมเฮ้าเป็นจรับเมื่ออบรมดีแล้วเขาก็นำไปปฏิบัติฟังคำแนะนำเพิ่นเมื่อฟังคำแนะนำเพิ่นแล้วก็จำได้อันนี้เป็นโครงสร้างเบื้องนอกตัวจิตใจนั่นเราต้องพยายามเบิง้งเบิง้งจิตใจมันคิดอย่างไงก็ต้องเบิง้งมันคิดให้มันคิดดีให้มันทันเหตุการณ์ของมัน อันนั้นเป็นการปฏิบัติทางจิตทางใจนี่เป็นวาอย่างสั้นส่วนจิตใจนั้นแทบบอกกันบ่กเป็นแล้วนะมันมองม่เห็นมันคิดให้รู้อันนี้วาสันสัน้นมันคิดให้รู้บนนั้นมันคิดแล้วให้เข้าไปในคมคิดเด้มันคิดแล้วรู้ตัดทิ้งเลยอย่าไปตามผมคิดนี่